ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ คนดีมีคุณธรรมในประเทศเราเนี่ยมีมากมาย ดิฉันพูดอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนก็จะบอกว่า โอ้ยสังคมไม่น่าอยู่ มีแต่คนไม่ดี มีแต่เรื่องร้ายๆ ดิฉันยังยืนยันแล้วก็กราบเรียนผ่านรายการนี้เลยว่าคนดีมีคุณธรรมมีมากกว่าแน่นอนค่ะ ไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ ประเทศไทยคงอยู่ไม่ได้มาถึงวันนี้นะคะ แขกรับเชิญในวันนี้ของดิฉันก็เป็นสุภาพสตรีที่เป็นคนดีมีคุณธรรมค่ะ แล้วก็ทำสิ่งดีๆกับสังคมมากมายนะคะ วันนี้เราต้องอยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกันนะคะ อยู่อย่างมีน้ำใจ อยู่อย่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และสุภาพสตรีท่านนี้เป็นอีกผู้หนึ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคนในสังคมค่ะ ขอต้อนรับดรสุนันทา ลีเลิศพันธ์ค่ะ ประธานบริษัทดอกบัวคู่จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้องเรียนถามคุณสุนันทาค่ะว่าบริษัทดอกบัวคู่เนี่ยได้ทำอะไรให้กับสังคมที่ผ่านมายาวนาน ถึงวันนี้ในบริษัทเติบโตมากี่ปีแล้วคะ แล้วที่ผ่านมาได้ทำอะไรเหมือนเป็น ซี เอส อาร์ เหมือนการทำประโยชน์ให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเยอะแยะค่ะ
ค่ะ เช่น
ก็เริ่มต้นตั้งแต่อดีตนะคะ พศสามสามเนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็ขอเล่าสักนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
คือแม่แม่เมืองจีน
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะทีนี้มีหลานผู้ชายก็นัดให้ลูกๆของเมืองไทย
ค่ะ
ไปแสดงความยินดี ดิฉันก็เลยว่าตอนนั้นพศสามสามดอกบัวคู่ก็กำลังกำลังจะลุกขึ้นได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยไป
ค่ะ
ก็บอกน้องชายว่าเออถ้ายังไงก็เรียกผู้สูงวัยมานะ เจ๊ก็จะแจกเงินผู้สูงวัยสักหน่อย คนละเล็กละน้อย
ค่ะ ที่เมืองจีนเหรอคะ
ที่เมืองไทยนี่ค่ะ
อ๋อที่เมืองไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เมืองไทยที่อำเภอบัวใหญ่บ้านเกิดดิฉัน
อ๋อ อำเภอบัวใหญ่จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมาก็คือโคราช
ค่ะ
อำเภอบัวใหญ่เท่ากับว่าตอนนั้นคุณสุนันทาได้กลับไปที่บ้านเกิด
ค่ะค่ะ
แล้วก็เลยชวนว่า
ค่ะ
เออ อยากจะแจกเงิน
ให้ ค่ะแจกเงิน
เนื่องในโอกาสที่คุณแม่มาจากเมืองจีนอย่างนี้เหรอคะ
คุณแม่ คุณแม่เมืองจีน
คุณแม่เมืองจีน
ได้หลานชายนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่า ทีแรกก็ได้หลานสาวสองคน ทีนี้พอได้หลานชายก็เลยดีใจ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็เรียกเรียกลูกของแม่เมืองไทยไปร่วมก็ไปกันทุกคนนะคะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ดิฉันบอกน้องชายว่า เออ เจ๊ไปแล้วนะ เจ๊ก็คิดถึงผู้สูงวัยนะ
ค่ะ
ถ้าเราเอาเขามีเงินอยู่แล้ว ถ้าเราเราให้เขาอีกเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาก็จะดีใจ
ค่ะค่ะ
สมัยก่อนก็พศสามสามนี่ก็กี่ปีแล้ว สามสิบสามสิบเอ็ดปี
โอ้สามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สองร้อยบาทก็ดีใจกันค่ะ
อ๋อค่ะ ก็แจกกี่คนคะตอนนั้น
ก็เริ่มตั้งแต่นั่นมา
แจกกี่คนคะตอนนั้นสองร้อย
ตอนนั้นก็ประมาณ ร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคน ก็เยอะในสมัยนั้นนะคะ ก็แจกคนละสองร้อย
ค่ะค่ะ
บาทก็ดีใจกันใหญ่
ก็ดีใจ แต่ทีนี้ก็เลยเป็นประเพณีว่าต้องเราก็ต้องไปทุกปี
ค่ะ อืมค่ะ
เดือนตุลาเนี่ยค่ะ
เดือนตุลาค่ะ
ค่ะก็ไปแจกทุก
ค่ะ
ที่อำเภอบัวใหญ่
อ๋อค่ะ
นะคะ
ๆ
ก็ผู้สูงวัยก็ประมาณใหม่ๆก็ร้อยสองร้อยพอหลังๆเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ เพราะปีที่แล้วนี้โควิดก็ไม่ได้แจก
ค่ะ ค่ะ ๆ
นะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณ เจ็ดพัน เกือบแปดพันคน
โอ้เจ็ดแปดพัน คนเลยเหรอคะ
ค่ะ แต่ระยะหลังนี้นะคะ
อ๋อ
แจกสามร้อย เพราะว่าเงินสองร้อยมันนิดนึงเขาก็
อ๋อค่ะๆ มันน้อยไป สามร้อย บาท แจก เจ็ดแปดพัน คนเลย มา รู้ก็มารอกันเลย
ค่ะ ก็มารอ
ค่ะ
อำเภอใกล้เคียงเนี่ย
อืมค่ะ
ที่จริงจะแจกแต่อำเภอบัวใหญ่ แต่ว่า
ๆอำเภอใกล้เคียงเขารู้
พอเขามา
เขาก็มาค่ะคนต่างจังหวัดอะนะคะ
ค่ะ เขาก็มา
เขาก็อยากได้ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็แล้วก็สามีก็อยู่อำเภอ อยู่จังหวัด จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนัง
อ๋อคนใต้เลยอ๋อ ค่ะๆค่ะ
ค่ะ อำเภอปากพนัง ก็แจกเหมือนกัน ก็ทุกปีเหมือนกัน
อ๋อค่ะ ๆ
ก็เริ่มตั้งแต่นั้นแหละค่ะ ทำความดีมา
ค่ะ
เพื่อ เพื่อไม่ได้คิดว่าจะทดแทนอะไรหรอกนะคะ ตอนนั้นก็คิดว่า
ค่ะๆ ค่ะ
เอ๊ะ เราก็สูงวัย ก็ให้ท่านผู้ใหญ่สักหน่อย
ค่ะ ค่ะๆค่ะ
ผู้สูงวัยสักหน่อย ที่จริงลูกหลานเขาก็ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราให้เพิ่มขึ้น
ค่ะๆ
เขาก็ดีใจ
ค่ะ
ก็ทำบุญกุศลมาตั้งแต่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมา
พอดี
ต มา ก็มีทำอะไรมาเรื่อย
ค่ะ
ๆ คะ ที่ช่วยสังคม
ก็ทำมาเรื่อยๆ ก็ อ่า สามีตายเสียชีวิตเมื่อพศห้าสิบเอ็ด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ๆ
ค่ะ ก็มีพระอาจารย์ก็บอกว่า เออ ก็น่าจะแจกผู้สูงวัยที่หน้าบ้าน
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ก็แจกด้วย
ค่ะ หน้าบ้านอยู่ตรงไหน จังหวัดไหนคะ?
หน้าบ้านอยู่สวนหลวงรเก้าค่ะ
อ๋อ ก็ใกล้ ๆค่ะ
อ่าศรีนครินทร์ห้าสิบห้า
ๆอ๋อ ค่ะ ๆค่ะก็เลยแจกคนละแวกนั้น
นะคะ ตรงนั้น ก็แจกมาทุกปี ก็เว้น
ค่ะ
เว้นปีนี้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ปีที่แล้วก็เดือนตรุษจีนนี่ก็ยังไม่ค่อยฮือฮา
ค่ะ ๆ
โควิดยังไม่ค่อยฮือฮาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังแจกได้เมื่อตรุษจีนค่ะแล้วอย่างงี้แจกหน้าบ้านคนละเท่าไรคะ?
ก็แจกกันสามที่ คนละสามร้อย
แล้วมากันเยอะไหมคะ?
ก็แปด แปดร้อย เก้าร้อยค่ะ
อ๋อค่ะ ๆ คนละแวกตรงนั้นอ๋อค่ะ
ค่ะพร้อมกับข้าวสารอาหารแห้งอะไรเราก็จัดให้เขา
ค่ะ
นะคะ ตรงนั้น
ค่ะ
แต่ที่บัวใหญ่เราก็มี มี อ่า อาหารให้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่
อืม ค่ะ ดอกบัวคู่ทำอะไรมั่งคะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มีอะไรมั่ง?
ทุกวันนี้ก็การกุศล
ที่ขายดีที่ขายดีมียาสีฟัน
ยาสีฟัน
ค่ะ
นะคะ สบู่แชมพูพวกนี้แหละค่ะ
อ๋อก็มีหมดค่ะ แล้วเราก็เอาของที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยไปบริจาคด้วย
ของใช้ ไปบริจาคค่ะ
ค่ะ เช่น จัดถุงยังชีพ อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
จัดถุงค่ะจัดถุง
ค่ะ
ก็ระยะนี้นะคะ โควิดก็ดำริว่าเราก็ไม่ใช่หมอนะคะ เขาเห็นใจพวกพยาบาล
ค่ะ
คุณหมอแล้วก็ผู้ มีส่วนร่วมนะคะเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ
ก็เลยนำอาหารไปให้
อืมค่ะๆอาหารกล่อง
นะคะ ที่โรงพยาบาล อาหารกล่อง
ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่พ.ศ.
ไปตามโรงพยาบาล
ห้าสิบ เอ้ย หกสิบสาม มา
อ๋อ ค่ะๆ
นะคะ
ๆไปหลายๆ
ตอนนั้น
โรงพยาบาล
ไปหลายโรงพยาบาลค่ะพร้อม
ค่ะให้ไปโรงพยาบาลละกี่กล่องคะ เป็นข้าวกล่อง
ก็ประมาณ แปดร้อย บ้าง
โอ้ ค่ะๆ
ค่ะ
โดยสั่งเขาหรือว่าทำเองคะ
แปดร้อย ทำเอง
ทำเองเลยโอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ทำเองค่ะ ทำเอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ไปแจกด้วย
ไปแจกด้วยค่ะ
ค่ะ
ใหม่ๆก็มีเงินโรงพยาบาลละ สองแสน
ค่ะๆๆค่ะ
นะคะจุฬา อะไรพวกนี้นะคะ
จากการที่ทำบุญยาวนานต่อเนื่องค่ะ สิ่งที่คุณสุนันทาคิดว่าเราได้รับคืออะไรคะ
ก็มีความสุขกายสุขใจ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ให้ลูกน้องมาทำนี่ก็เป็น
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ คนเป็นเวรกันมาทำ
อืมค่ะๆค่ะ
นะคะเหมือนกับว่าเรามีกิจกรรม ทำให้เด็กเนี่ยซาบซึ้งในว่าเออคนเรานะต้องบริการ
อืม
ต้องมีบำเพ็ญประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านแบบที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน
ค่ะ ค่ะ
แสดงธรรมไว้นะคะ เราก็เอาตัวนี้มาสอนเด็กๆด้วย
ค่ะๆค่ะ
นะคะ เนี่ยคือ
เด็ก ๆ คือลูกน้องพนักงาน
ลูกน้องแล้วก็ลูกๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ก็มีความสุขกายสุขใจดีค่ะ
ค่ะ
เด็กๆเขาก็ได้ก็สอนสอนเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าอยู่บริษัทอื่นเนี่ยหนูจะไม่ได้ทำบำเพ็ญประโยชน์อย่างนี้นะ
อืม
นี่อยู่ดอกบัวคู่แม่ก็พาทำชวนให้ทำเพื่อเป็นอริยทรัพย์ต่อไปภายภาคหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะการทำบุญนี่นะ มันเหมือนเราสะสมเงินไว้
ค่ะ
นะคะ แล้วบุญที่ได้มาก็คือเจอแต่สิ่งที่ดีงาม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลูก ๆ มีลูกทั้งหมดกี่คนคะ
ห้าคน
ห้า คน ลูก ๆ นี่ได้เดิน เดินรอยตามคุณแม่ไหมคะ
มีค่ะ มี
ค่ะ ใน ห้า คนนี้เขาก็ยังชอบทำบุญ ชอบช่วยสเหลือสังคม
เขาก็ชอบทำบุญช่วยเหลือ
อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกัน
ค่ะ แล้วลูก ๆ ก็ไม่ ไม่ออกนอกลู่นอกทาง หมายความว่าได้อย่างใจ
ก็โอ้ยเด็กๆก็ยอดเยี่ยมเลย
อ๋อ ค่ะ ตอนเด็ก ๆ ก็ซนบ้าง
<laughs> ก็ซนค่ะ ไม่ใช่ซนนี้โรงเรียนอะไรตามประสาเด็กอย่างนั้นนะคะ
แต่ ค่ะ ลูก ห้า คนผู้ชายกี่คนคะ
ผู้ชายสี่คนค่ะ
อ๋อมีผู้หญิงคนเดียวเพราะฉะนั้นลูกชายก็จะซน
ผู้หญิงคนเดียว ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายเขาก็มาช่วยงานของ
ก็มาช่วยงาน
ที่บ้าน ค่ะ
ค่ะ ก็ช่วยกันนอกก็โรงแรมบ้างนะคะมีโรงแรมที่นครศรีธรรมราชนะคะ
อ๋อ มีโรงแรมด้วยนะคะ อ๋อค่ะๆ
ทวินโลตัส
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่กระบี่ก็ที่ลันตา
อ๋อ ค่ะเท่ากับว่านอกจากผลิตภัณฑ์บอก
ค่ะ
ดอกบัวคู่แล้วก็ยังมีโรงแรม
ค่ะค่ะ
ในต่างจังหวัด
ในต่างจังหวัดค่ะ
ค่ะ
ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้
มีพนักงานทั้งหมดของดอกบัวคู่ที่ ที่ทำโรงงานไอ้ยาสีฟันผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ย
ก็ประมาณนะคะ สี่ร้อย กว่าคนทั้งเซลล์
แล้วยังอยู่ครบไหมคะ
ยังอยู่ครบ แต่ตอนนี้ก็หยุด work from home บ้างนะคะสลับกัน
อืมค่ะ ๆ แต่เรายังไงเราก็ไม่ได้ไล่ออก ต้องจ้าง
ไม่ได้ไล่ออกค่ะ
ต้องจ้างอยู่ จ่ายเงินเดือน สี่ร้อยคนนี่ก็เยอะ
จ่ายเงินเดือน
ค่ะ
เยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะ มันกระทบต่อ เอ่อ การค้าผลิตภัณฑ์ของเราไหม
ปีที่แล้วนี้นะคะไม่กระทบ
คะ
แต่ปีนี้กระทบ
อืม อืม
ค่ะ ปีนี้กระทบค่ะ
ค่ะ
ก็ เหมือนกับคนอื่น
แต่ว่าพนักงานก็ยังได้เหมือนเดิมเราไม่ได้ให้ใครออก
ค่ะ ก็ยังดู
ไม่ได้ปลดใครออกคือบางที่นี่จ่ายเงินเดือนแค่ครึ่งเดือน
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
ทำครึ่งเดือน หยุดครึ่งเดือนอะไร อันนี้ดอกบัวคู่ไม่
อืม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าค่ะ
เขายังดูแลเขา
ดูแลกันไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว เอ่อ สิ่งที่ช่วยเหลือสังคมเนี่ยค่ะ เอ่อ เวลาเราไปเนี่ย เอาลูกน้องไปด้วยไหมคะ เช่น เอาข้าวไปมอบ ข้าวกล่อง เอาผลิตภัณฑ์ไปมอบลูกน้องไปด้วยไหมคะไปช่วย
เออ ไปโรงพยาบาลระยะนี้ไม่ได้ไปเองเลยค่ะ ให้ลูกน้องก็มีแผนกเข้าไป
อ๋อลูกน้องไป
การตลาดเข้าไปเอง
อ๋อค่ะ
ดิฉันก็อยู่เบื้องหลังช่วยตักข้าวช่วยดูแลทางบ้านผู้ผลิตอะไรอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ เท่ากับว่าฝึกคนงานเขาก็รู้แล้ว
อ่าให้กัน
ว่าเขาต้องช่วยสังคม อะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะบำเพ็ญประโยชน์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ดีใจว่าเขาก็ได้ช่วยตรงนี้
อืมค่ะ
นะคะถ้าไปอยู่ที่อื่น
ๆ
หรือว่าทำงานส่วนตัวที่บ้านจะทำก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่อันนี้ของเราได้เต็มที่
ค่ะ ๆ ค่ะ
เพราะว่าเราช่วยวันหนึ่งก็ประมาณ เมื่อวานนี้ไปโรงพยาบาล จุฬารัตน์
อ๋อ ค่ะ
ก็ประมาณจุฬารัตน์
อยู่ที่ไหนคะ?
เดี๋ยวไม่ได้ไปเองก็เลยไม่ทราบว่าอยู่ไหนค่ะ
ค่ะๆ แล้วก็เอาข้าวกล่องไป
ข้าวกล่องไปก็ประมาณ แปดร้อย กล่อง
ค่ะ
จ้างเขาทำก็ สี่ร้อย ตัวเองทำเองก็ หกร้อย เจ็ดร้อย ละมั้ง
อ๋อค่ะ
เอาไปให้เขตด้วย
อ๋อ ค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ด้วย
ให้เจ้าหน้าที่เขตก็
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากในช่วงอย่างงี้ค่ะ เวลาอย่าง ฟ ช่วงน้ำท่วม ช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้ ได้เคยไปช่วยไหม?
อ๋อน้ำท่วม พ.ศ. ห้าสิบสี่ โอ้ยตอนนั้นก็เอาผัดไทยไปผัดที่
ใช่ พ.ศ. ห้าสิบสี่ค่ะ
<chuckles> ไปแจกตั้งหกกระทะ เจ็ดกระทะ เด็กๆก็เอาสนุกสนานกันลุยน้ำลุยอะไรกันไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็ช่วยมาตลอด
ช่วยตลอดค่ะ
ค่ะ อย่างที่ในสังคมในวันเนี้ยค่ะ เราจะเห็นว่าคนแก่งแย่ง เห็นแก่ตัว บางคนเขาอาจจะรวยกว่าดอกบัวคู่อีก บางธุรกิจเนี่ยรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้าน
ค่ะ
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้เท่าเรา อย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านี้บ้างคะ หรือว่าคนรุ่นใหม่ในสังคมเนี้ยจะค่อนข้างหวง
โอ้ย ค่ะค่ะ
เห็นแก่ตัว แล้วก็ไม่ ไม่เอื้อเฟื้อ ไม่ช่วยเหลือกัน อย่างเงี้ยค่ะ ในฐานะที่คุณสุนันทาผ่านประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิต อยากบอกอะไรกับธุรกิจที่เขารวยกว่าเราตั้งเยอะ แต่ว่าเขาอาจจะให้น้อยกว่าเรา
ค่ะ มองสองแง่นะคะ
ค่ะ
บางทีเขาทำโดยที่ว่าไม่ประชาสัมพันธ์
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ อันนี้ก็อย่างหนึ่ง
ๆ ค่ะ
ค่ะบางทีเขาทำเงียบๆอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ ค่ะ ก็มี
ค่ะ ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่
หรืออีกทีหนึ่งเขาก็ไม่มีใจจะให้ก็มี
อาค่ะ ก็มีเหมือนกัน แต่ดิฉันว่าโดยมากตอนนี้คนเขาให้เยอะ
ค่ะ
อย่างเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
บางที อ่า ธรรมดานี้ก็เป็นคนขี้เหนียว
ค่ะ
นะคะ แต่พอเรื่องนี้ขึ้นมานี่แต่ละคนก็ช่วยกันหมด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พูดแล้วก็ซาบซึ้ง
ค่ะ
นะคะ ไม่ทิ้งกัน คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อะค่ะ เพราะว่ากลัวกันหมด กลัวว่าเดี๋ยวถ้าโควิดมาใกล้ตัวเข้ามานี่ก็จะลำบากกันหมด ก็เลยต้องช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างคนงานของดอกบัวคู่เนี่ยค่ะ เป็นคนไทยทั้งหมดหรือมีคนแรงงานต่างด้าวด้วยคะ
แรงงานต่างด้าวโรงงานนี่ไม่มี
ไม่มี อ๋อ เป็นคนไทยทั้งหมด
ค่ะ ค่ะคนไทย
จากจากอีสาน จาก
ค่ะทั่ว
ต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้
ๆ ไปค่ะ
ไม่มีแรงงานต่างด้าว
ไม่มีค่ะแต่ว่าในบ้านเนี่ยมี
เพราะฉะนั้น อ๋อค่ะ พวกเด็กแม่บ้านอะไรอย่างงี้
ค่ะ แม่บ้านมี
ค่ะ
ทำงานบ้านมีค่ะ
ค่ะ
สองสาม คน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็คุมได้ในเรื่องโรคที่จะนั่นมา
คุมได้ค่ะ
เพราะบางทีถ้าในโรงงานต่างๆนี่เขาจะมีแรงงานต่างด้าวที่
ค่ะ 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 เราก็ขู่เขาว่าอย่าไปไหนนะ
พาโรคติดต่อมา
ตอนนี้ถ้าติดเข้ามาแล้วบ้าน
ค่ะ
พ่อแม่อยู่ทางบ้านน่ะจะลำบาก เพราะเขาหวังพวกเตอ
ค่ะ
พวกเธอ
ค่ะ
หวังเงินจากพวกเธอ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าพวกเธอเป็นอะไรไม่รักษาสุขภาพแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทางนู้นก็จะลำบาก เขาก็กลัวเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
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 อันนี้
ค่ะ
เขากลัว
ก็ ถือว่าการที่เรา เอ่อ ดูแลแล้วก็อบรม
ค่ะค่ะ
นายจ้างเนี่ยมีส่วนมากๆที่จะพูดยังไง
ใช่ๆๆ
เพราะอย่างเนี้ยบอก work from home เอาให้หยุด บางคนก็กลับบ้านนอกเลย เมื่อวานอย่างก็มีข่าวว่ากลับไปแล้วคนในหมู่บ้าน
อายิ่ง
เอ่อ กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาจะให้ตรวจ ให้กักตัวก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย ไปโวยวายอย่างเงี้ยมันก็จะพาไปติดคนแก่ผู้เฒ่าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อย่าไปดื้อ ใช่ๆๆ เออ อันนี้อะเขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำ เพราะมันเป็นส่วนรวมใช่ไหมคะ
ค่ะเราเป็นนายจ้างเราจะต้องบอก
ค่ะ
ลูกน้องคนงาน
เราก็ต้องบอกเขาล่ะค่ะถ้ากลับไปบ้าน
ค่ะ
แต่โดยมากไม่ได้กลับเพราะ อ โรงงานไม่ได้ปิด
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ปิด แต่ว่าในบ้านนะคะ เวลาวันศุกร์นี่ก็จะมีการสวดมนต์ เอ่อพอสวดเสร็จเราก็สอนเขาเนี่ย
อืม
การบำเพ็ญประโยชน์ศีลห้าเป็นยังไง
คนงานก็มานั่งสวดมนต์ด้วยเหรอคะ
เออ สวดมนต์ด้วยในออฟฟิศนะคะ
มาสักกี่คนนะ ในออฟฟิศมาสักกี่คนที่มา
ก็ประมาณยี่สิบสามสิบ คนก็ผลัดกันมาสวดมนต์
ก็นั่งสวดมนต์ด้วยอืม
เสร็จแล้วก็เราก็สอนการสมาธิ การแบ่งปัน การบำเพ็ญประโยชน์
สอนคุณธรรม
ค่ะ คุณธรรมลูกน้อง
ค่ะ
ค่ะ ไอ้เรื่องทุจริตบริษัทเราไม่ค่อยมี
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขากลัวบาป
เขากลัวบาปเพราะเราก็ชี้แจง
เพราะว่านายเจ้านายสอนไว้ว่าให้
ค่ะ
มีศีลธรรม มีทำคุณความดี
ค่ะค่ะ
ให้กลัวบาปบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากไปขึ้นสวรรค์นะ เอ่อ ศีลห้าเนี่ย เกิดมาใหม่ก็จะอยู่ จะเป็น จะเป็นมนุษย์
อืม
อ่า ถ้าจะขึ้นสวรรค์นะ ก็ต้องมีพรหมวิหารสี่ มีหิริโอตตัปปะ อะไรๆก็สอนทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วลูกๆแท้ๆของคุณสุนันทาได้มาฟังไหมคะ เวลาคุณแม่สอนคนงานเนี่ยเขาฟังด้วยไหม
ตอนเด็กๆฟัง
<chuckles> แต่ตอนนี้ก็ ก็โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว
<chuckles> เอ่อตอนผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้เขาก็ปฏิบัติธรรมของเขา
อ๋อ ค่ะ ๆ ก็ดีค่ะ
ค่ะก็นั่งสมาธิ
ก็เรียกว่าลูกสะใภ้หลานอะไรก็ดีหมด
เออค่ะ ก็ดีหมดค่ะ
ค่ะ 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 ท่านผู้ชมคะ
ก็ดีค่ะ
นี่คือตัวอย่างของคนที่ทำความดีนะคะ อย่างที่บอกอ่ะ เอ่อ คุณสุนันทาได้พูดหลายคนอาจจะไม่รู้จักคุณสุนันทา แต่ถ้าพูดถึงดอกบัวคู่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ย อาจจะเห็นในโฆษณาใน เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ตามร้านต่างๆ ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ แต่ดิฉันได้รู้จักคุณสุนันทามาเนี่ย ก็เห็นว่าเจอในงานการกุศลนะคะ แล้วก็ทำบุญ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ ไม่หวือหวา ไม่มาโชว์ตัวอะไรมากมาย ก็ทำบุญเงียบๆนะคะ และอย่างที่ฟังคุณสุนันทาเล่าอ่ะ เอ่อ ก็จะทุกวันสัปดาห์หนึ่งก็จะเอาคนงานมานั่งสวดมนต์แล้วก็สอนศีลห้าคุณธรรมอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะดิฉันว่าแปลกกว่าองค์กรอื่นๆนะคะ ภาคธุรกิจในปัจจุบันเนี่ย อาจจะมองข้ามตรงนี้ไป แล้วก็ลืมส่วนนี้ไป มันจะขาดหายไปจากสังคม จิ๊กซอว์ในวันนี้ค่ะ มันจึงมีตัวแปลกๆที่เข้ามาเป็นตัวต่อ ต่อไปแล้วเนี่ย เป็นจิ๊กซอว์ที่มันไม่ลงรอย เกิดความขัดแย้ง เกิดการไม่ ไม่ลงรอย ไม่ชอบพอ แล้วก็แตกแยก คงเป็นเพราะว่าเราไม่ได้หลอมให้คนน่ะนะคะ ฝึกที่จะมีศีลธรรม มีคุณธรรมนะคะ ที่ดิฉันชื่นชมคุณสุนันทาเนี่ย ถึงให้ชื่อตอนนี้เลยว่าดอกบัวคู่คู่คุณธรรม ดิฉันว่าเป็นตัวจิ๊กซอว์ซึ่งจะมาต่อแล้วทำให้รูปสมบูรณ์แบบนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขาดหายไปจากสังคมที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เอ่อ เท่าที่เห็นสังคมเป็นอย่างวันนี้ค่ะ ทั้งเรื่องโควิด เรื่องวัคซีน เรื่องความแตกแยกเกิดขึ้นนะคะ ในฐานะที่คุณสุนันทาก็เรียกว่าผ่าน
ค่ะ
ผ่านชีวิต ผ่านประสบการณ์มาเนี่ย อยากบอกอะไรกับคนเหล่านั้นคะ ตอนนี้ดาราก็ทะเลาะกัน แยกแบ่งข้างแบ่งฝ่าย เรื่องวัคซีนก็เถียงกัน อันนั้นดี อันนี้ไม่ดี สรุปแล้วเป็นเพราะอะไรคะ
ค่ะค่ะ
ที่ ที่จะทำให้คนเหล่านี้มีใจที่ไม่ทะเลาะกัน ไม่เถียงกัน ไม่แตกแยกกัน
ค่ะ คือว่านะคะ ความฮิต คิดเห็นแต่ละคนนี่ก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วแต่สื่อทางไหนแรง
ค่ะค่ะ
นะคะอย่าง อ่า อ่า วัคซีนนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
สื่อทางไหนโฆษณาแรงก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่เฉยๆดูผลต่อมาว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คนที่ว่าฉีดไปแล้วร้อย อ่า เป็นแสนเป็นล้านอย่างนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีผิดปกติบ้างนิดๆหน่อยๆ มันก็เป็นธรรมดา
อืม ธรรมดาใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยู่เฉยๆมองดู
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะพร้อมกับก็จะบอกว่าค่ะ
ค่ะ
ประเทศเราเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันถามลูกชาย ลูกสะใภ้ไปอยู่ญี่ปุ่น เขาเขาฉีดอะไร เราก็อยากทราบว่าญี่ปุ่นเขาฉีดวัคซีนอะไร
ค่ะค่ะ
เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ฉีดเลย
อ๋อ แล้วตอนนี้เขาล็อกดาวน์ครั้งที่สี่แล้วนะคะ
เนี่ย
ที่โตเกียวตอนนี้ล็อกดาวน์หมดไม่มีกำหนดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ประชาชนเขายังไม่ได้ฉีดเลย เพราะว่าเขาเอาวัคซีนนี้ไปแจกคนแก่ก่อน
อ่าค่ะ
ไปฉีดให้ผู้สูงวัยก่อน
ค่ะ
เนี่ยของเราทั้งสูงวัยไม่สูงวัยก็ได้ฉีดหมด
ได้ค่ะค่ะ
ก็เป็นบุญแล้วนี่ อย่าไปเรียกร้องอะไรเลย ตอนนี้ต้องสงบไว้นะคะ
ค่ะ
ต้องสงบทุกส่วนสงบ มองไปข้างหน้าทำยังไงประเทศเราจะไปเดินไปข้างหน้า จะดีกว่า
ค่ะ
เพราะความคิดเห็นนะคะ ลูกห้าคน ก็ยังความคิดเห็นไม่ตรงกัน
เออ ห้าคนก็มีเถียงกันค่ะไม่ไม่ไม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วแต่
ไม่ไม่ได้ลงรอยกันค่ะแล้วแต่เขารับข้อมูลแบบไหนมาค่ะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนคนที่ อ่า สื่อข้อมูลนะคะ ถ้าไม่เป็นจริงก็อย่ามาสื่อ
ตอนนี้ข่าวปลอมเยอะมากค่ะ
ค่ะข่าวปลอมเยอะมันจะทำให้ประชาชนไขว้เขว แล้วก็จะทำให้การแตกแยกขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้รัฐบาลเขาคิดดีแล้วแหละ
ค่ะ
ที่เขาเอาอะไรมาให้เราฉีดเราก็ฉีดไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนที่ว่าเราจะรักษาส่วนตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ จะจ่ายเงินเลือกเอา
อย่างสมุนค่ะ สมุนไพรเราอะเยอะแยะนะคะขิงข่ากระชายพวกนี้นะคะ
ค่ะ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  ค่ะ
ดิฉันก็ทำขิงข่ากระชายนี่นะคะ
ค่ะ
ทำเป็นผง
อ๋อค่ะ
เอามาตากล้างสะอาดเอามาตาก
ค่ะ
แล้วก็ไปอบแล้วก็ไปบดใส่แคปซูล
อืม
แจกลูกน้องเวลาไปต่างจังหวัดหรืออยู่ในบริษัท เนี่ยเราก็ต้องช่วยตรงนี้
ค่ะ
แต่ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
แจกในในในบริษัทเราเอง
พนักงานเราพนักงานเราก็เยอะแล้ว
เพราะว่าของเรา
สี่ร้อยคน
ค่ะเราไม่มีอย.เราไม่มีอะไรเพียงแต่แจก แต่ก็จะบอกไว้นะคะว่าถ้าเผื่อว่าเป็นนะคะ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็ควรจะไปทำข่าตะไคร้ เอ่อ ข่าขิงกระชายนะคะ
ค่ะ
มาปั่น
ค่ะ
ปั่นเสร็จแล้วแยกกากแยกน้ำนะคะ
ค่ะ
เอาน้ำนั้นแหละค่ะ ใส่น้ำผึ้งใส่มะนาว
ค่ะ
ดื่มกิน ก็จะเป็นถ้าใส่น้ำแข็งสักหน่อยนึงนะคะ
คือสร้างภูมิคุ้มกันตัวเอง
เอ่อ สร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ
รักษาภายใน อ่า ทำให้ภูมิคุ้มกันมีความต้านทานโรคได้อย่างนี้นะคะอันนี้เอาไปใช้ก่อน
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าเราฉีดวัคซีนแล้ว เราก็ทำได้เหมือนกันครัวเรือนของเราก็มีนะคะไม่มีก็ไปซื้อตลาดมาทำ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่า ให้ลูกให้หลานดื่มกัน อร่อยด้วย นี่ถ้าเข้าห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านอาหาร
ค่ะ
ร้านอาหารแพงๆนะ แก้วหนึ่งก็ไปหลายตังค์แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่แนะนำให้ไปใส่น้ำแข็งนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะโควิดนี่เขาจะชอบ เขาไม่ชอบ เขาชอบความเย็น
อ๋อค่ะ
เขาไม่ชอบความร้อน เพราะฉะนั้นเราก็ทานอุ่นๆเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลย
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วนะคะ สามกษัตริย์ ดิฉันตั้งชื่อว่าสามกษัตริย์
ก็มี
มีข่า
ขิง ข่าขิง
ข่า
กระชาย
กระชายสามอย่างค่ะ
สามอย่างอ๋อ ค่ะ
และพวกแพ้นะคะ แพ้อาหาร ทานอาหารทะเลไม่ได้
ค่ะ
ทานอะไรที่ว่าเดี๋ยวก็แพ้นู่นแพ้นี่ เอาอันเนี้ยไปทำ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะหาย
ค่ะ
ง่ายๆ ครัวเรือนเราสมุนไพรครัวเรือนของเราเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินทองไม่รั่วไหลนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วความต้านทานในในร่างกายเราก็จะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญเลย
ค่ะ
ถึงเวลาฉีดเราก็ไปฉีด ถ้าคนสงสัยว่าจะเป็น ยังไม่มีโอกาสที่จะไป
ตรวจ
ตรวจเชื้อนะคะ
อา
ว่ามีหรือเปล่า เราก็ทำให้ทานก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ให้ช่วยเหลือตัวเองได้
ช่วยเหลือตัวเองก่อน
ค่ะในในครอบครัว
ค่ะค่ะ
ง่ายๆ ค่ะ ค่ะ
ในครอบครัวของเราเองค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ได้ฟังคุณสุนันทามาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ คงจะเห็นแล้วว่าคนดีมีคุณธรรมนั้นเนี่ยคิดอะไรก็เป็นในเรื่องดีนะคะ บริหารธุรกิจก็ให้ ลูกน้องคนงานถือศีลสวดมนต์แล้วก็จะบอกลูกน้องว่าถ้าถือศีลห้าน่ะเกิดกี่ชาติก็จะได้เป็นคนนะไม่ต้องไปเป็นสัตว์เป็นมดเป็นปลวก
ค่ะ
เออหรือถ้าเกิดมีพรหมวิหารสี่นะหรือว่าถือศีล เพิ่มขึ้นทำความดีเพิ่มขึ้นก็จะได้ขึ้นสวรรค์สิ่งเหล่านี้คนปัจจุบันไม่ค่อยพูดกันนะคะก็คงจะ ใช้โซเชียลมีเดีย อย่างที่บอกอะค่ะมันไปได้รวดเร็วถ้าใช้โซเชียลมีเดียในเรื่องดีคนก็ไม่ค่อยจะบอกต่อแต่ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องติดลบเรื่องไม่ดี แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีเนี่ยกระจายกันว่อนไปหมดนะคะในเฟซใน เอ่อ อินสตาแกรมใน ไลน์ ในทุกช่องทางนะคะแล้วบางครั้งก็เป็น fake news ก็คือข่าวปลอมก็ยิ่งช่วยกันขยายกระพือกันไปใหญ่ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะได้ฟังคุณสุนันทาแล้วลองย้อนกลับไปดูว่าเออเราก็มีองค์กร
ค่ะ
เราจะเทรนลูกน้องยังไงถ้าลูกน้องทุกคน นะคะมีมีศีลมีธรรม มีความละอายต่อบาปมีความเชื่อเรื่องบาปบุญเขาก็จะเห็นไหมเขาบอกไม่ขโมยเขาจะไม่โกงไม่ขี้ขโมยไม่ทำตัวไม่ดีหรือแม้แต่จะออกไปแพร่เชื้อไปเสี่ยงเขาก็ยังต้องฟังว่าเออเนี่ยถ้าไปได้เดี๋ยวไปติดคนที่บ้านนะต้องรู้จักระมัดระวังตัวนะมันสร้างภูมิคุ้มกันในใจคนได้ดีกว่าวัคซีนอีกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณธรรมศีลธรรมคำสอนถ้าปลูกฝังกันไม่ว่าเป็นพ่อแม่ในครอบครัวปลูกฝังกับลูกไม่ว่าเป็นนายนะประธานบริษัทปลูกฝังกับลูกน้องมันคือวัคซีนที่สำคัญที่จำเป็นในยุคสังคมโซเชียลมีเดียที่แพร่กระจายรวดเร็วนะคะถ้าคุณไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดี ใครโน้มน้าวใครล้างสมองไปเลยค่ะแล้วก็บางครั้งก็ไปในทางสร้างความแตกแยกหรือว่าความเสียหายสุดท้ายก็ต้องไปลงที่ศาลไปศาลไปจ้างทนายสู้ความกันวุ่นวายไปหมดสามนาทีสุดท้ายค่ะอยากให้คุณสุนันทาฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเรามีทั้งในประเทศต่างประเทศและแฟน
ค่ะ
YouTube เยอะเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อค่ะก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะบางทีทุกท่านก็บำเพ็ญประโยชน์อยู่แล้วนะคะคือบำเพ็ญประโยชน์นี่ผู้ได้รับนี่นะคะจะมีความสุขมากแล้วผู้ให้ก็ยิ่งมีความสุขกว่าผู้รับนะคะอันนี้นะคะลองปฏิบัติดูหรือทุกท่านปฏิบัติอยู่แล้วนะคะดิฉันก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะที่ได้บำเพ็ญประโยชน์แต่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
นะคะเสร็จแล้ว
ค่ะก็คงจะคิดว่านะคะเวลายังพอมีอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณสุนันทา
ค่ะค่ะ
อยากจะบอกกับคนในสังคมวันนี้ที่เขายังคิดไม่ได้ ยังเชื่ออะไร ง่ายๆเนี่ย เขาควรจะคิดยังไงถึงจะ ถึงจะมีภูมิคุ้มกันว่าเออไม่หลงเชื่อข่าวลือข่าวลวง ทำยังไงที่คนเหล่านี้ต้องมีความอะไรในยึดมั่นอะไรยังไงคะ
ก็ต้องมีสติสมาธินะคะ
อ่าค่ะ
พิจารณาดูว่า เอ๊ะ ข่าวอันนี้มันเกินความเป็นจริง
ค่ะ
มันไม่น่าจะเชื่อถือ เราต้องพิจารณาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปบอกลูกน้องหรือลูกเราเองว่า
ค่ะ
ไม่ควรจะเชื่ออันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ หรือฟังไว้เฉยๆ ไม่ต้องเชื่อ
ค่ะ
แต่อย่าไปกระโตกกระตากหรือว่า เอ่อไปทำค่าส่งต่อหรือไปทำความวุ่นวายแก่สังคม
ช่วยส่งต่ออ่า ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะทำให้ เพราะตอนนี้ประเทศเราก็ยุ่งเรื่องโควิดอยู่แล้ว แล้วเรื่องเศรษฐกิจคนยากจนมากขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปกระพือหรือทำอะไรที่ว่าวุ่นวายเนี่ย
ยิ่งเสื่อมเสียเสียหาย
เอ่อ เสื่อมเสียเสียหายบ้าน
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณสุนันทานะคะให้มีพลังที่จะทำงานการกุศลแล้วก็ช่วยเหลือสังคมไปอีกนานๆนะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีงามตลอดไปค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ดิฉันก็เดินตามคุณสายสมแล้วค่ะเห็นงานไหนก็
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้ข้อคิดดีๆนะคะได้ฟังจากคนดีๆแล้วก็ท่านดูรายการนี้แล้วกลับไปดูว่าท่านจะทำอะไรได้บ้างทุกคนค่ะมีสิทธิ์ที่จะช่วยชาติช่วยสังคมช่วยครอบครัวช่วยชุมชนได้หมดค่ะถ้าลุกขึ้นมาทำวันหนึ่งเราอาจจะเดือดร้อนเราก็อยากให้มีคนช่วยเราวันนี้ถ้าเราเป็นผู้ที่สามารถช่วยคนอื่นได้อย่าละเลยเลยค่ะช่วยให้หมดทุกคนเลยช่วยอะไรช่วยได้แล้วคุณจะสบายใจแล้วคุณจะมีความสุขค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ